แล้วว่าปันฟันเรียบร้อยทุกคนโอ้โห ว่าจะพิกเกอร์เข้าไปใส่เลยบอกกับปันฟันมาหนึ่งโอ้โหมามัดมาสองโอ้โห ไปใส่เลยลูกบอกกับปันฟาดเข้าหาไม่เรียบร้อยทุกคนโอ้โหเวลากับมีทางทามัดเข้ามาแต่ว่าโดนมัดกับมัดอันดัสตาเข้า
อ่าสบายดีทุกคนเนาะวันนี้อยู่กับอ่าสอง Aldousstar เนาะกับอยู่กับอันเกม Mobile Legends คือเก่าทุกคนหลายคนก็ถามมาว่าอยากเบิ่ง Aldousstar ออกของมัดเดียวออกใดๆเพราะว่าเห็นทาง Aldousstar นี่ออกของนี่แฮงขนาดทุกคนเนาะอันนี้ก็จะเป็น patch ใหม่ทุกคนเนาะอัปเดตมาล่าสุดเลย อันนี้ก็พยายามรู้จักว่าการลิ้น Aldous ว่าออกของอะไรว่ามัดเดียวทุกคนนี่ทุกคนสิให้เบิ่งทุกคนว่าอัน อันสิ้นแรกเนาะในการเฮาต้องอันเบิ่งทุกคนนี่ก็เป็นเอ็มเเนาะตอนนี้ก็ประมาณอ่ารีวิวหกสิบแล้ว จะใช้เป็นนักฆ่าเนาะ ในในการใช้ของมัดเดียวเนาะเราต้องฟาร์มไว้เพื่อจะได้ของมัดเดียวนี้อันนี้จะเป็นอ่าเกิบเกิบว่องไวตัวนี้สิ่งแรกที่คนที่ออกต่อมาก็สงครามเลยสิ้นสุดแล้วก็ดาบแดงแล้วตัวมากับมีอ่าเจ็ดมหาสมุทรแล้วก็ ตัวนี้ก็น่าจะเป็นอันนักล่าโจมตีแล้วก็ปีศาจคำรามแล้วก็นักรบวิปลาสทุกคน อันนี้ก็จะเป็นเกาะสำรองต่อมาก็ อันนี้จะ ออกของนี่มัดเดียวทุกคนเนาะนี่ อันนี้จะเป็นอ่า เบมเนาะนี่เบิ่งเลยเอาไปเฮ็ดตามสูตรเลยทุกคน ผู้ใดเห็นอันนั้น เห็นมัดเดียวเขาต้องฟาร์มไว้กันทุกคนเนาะสามารถฟาร์ม stack ให้ไวเพื่อเพื่อจะได้ของมัดเดียว ถ้าว่าเขาต้องฟาร์มให้มันทันการีวิวของฝ่ายตรงข้ามเนาะมันจะสามารถมัดเดียวได้เพราะว่าการปรับ nerf มาทาง Aldous นี่ มันก็บ่ได้ค่อยแฮงคือเก่าทุกคนแล้วก็สิให้ไปเบิ่งคลิปทุกคนเนาะ ไปเบิ่งคลิปเลยว่า Aldous แฮงบ่แฮงให้ทุกคนไปเฮ็ดตามแล้วก็ไปลองใช้เบิ่งแล้วก็ต้องฟาร์มให้ไวแล้วก็ใช้เบิ่งคลิปไปเบิ่งคลิปนำกันทุกคน
แล้วก็ว่าจะพิกเกอร์เข้าไปใส่เลยบอกกับปันฟันมาหนึ่งโอ้โหมามัดมาสองโอ้โห ไอ้ว่าที่เข้าไปใส่เลยลูกบอกกับปันฟาดเข้าหาไม่เรียบร้อยทุกคนโอ้เวลากับมีทางทามัดเข้ามาแต่ว่าโดนมัดกับมัดอันนั้นใส่ทางฮาราบีกับปันฟาดเรียบร้อยทุกคนมัดหนึ่งก็มีทางฮามัดเข้ามากับปันมัดหนึ่งบนไอ้บาทสองอะไรเรียบร้อยทุกคนก็สะท้อนก็เอาโบอยู่ทุกคนบนเรือจังหวะนี้ฮาราบีกลับมากับปันฟาดเรียบร้อยทุกคนโอ้แต่ว่า
อันนั้นก็เป็นในการลิ้นของ Aldous เนาะอันนี้ก็เป็นการลิ้นอย่างหนึ่งเท่านั้นทุกคนก็บ่ได้แม่นว่าสิได้มัดเดียวตลอดเพราะว่าเจอคนที่เก่งที่สุดก็บ่สามารถเขาออกเกาะก็บ่สามารถที่จะอ่ามัดเดียวด้วยกัน แต่ว่าเราฟาร์มไวก็สามารถทุบเขาได้มัดเดียวกันฝากติดตามกดไลค์กดแชร์ทาง YouTube ของ Aldousstar นำทุกคนเด้อ